นี่ครับโอเคเนาะ ก็จะได้ตรงกลางนะครับแล้วเราก็ใส่ปูนไปเลย ง่ายๆครับ สองฝั่งนี้จะได้เท่ากันไม่เหินไปเหินมาเนาะ เทียบอย่างง่ายนะครับ ส่วนมากกรอบมีเนียมก็จะสิบเซนนะ นี่นะครับลูกน้ำได้นะครับ เราก็โอเคนะครับ มาดูกันเนาะ ว่าจะร่วงไหมครับโอ้ใช้ได้อยู่ครับ ก็เป็นตัวแล้วครับ